ลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 13 มิถุนายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน 13 14 15 16 17 18 19 นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้น นะมีดาวพุธนะครับที่โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะ ส่วนดาวเจ้าตัวของคุณนั้นก็คือดาวศุกร์ยังคงโคจรอยู่กับดาว ราหูแล้วก็ดาวมฤตยู อังคารกับพฤหัสนะครับยังคงครองอยู่ นะครับใน ราศี มีนนะครับซึ่งก็จะไปอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนาราศีตุล สรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้ฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆว่าในสัปดาห์หน้า การงานนะครับต้องเป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้น มีภาระจะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือมีความคิดที่อยากจะขยับขยายงานออกไป แล้วสิ่งอื่นนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการขยับขยายงานตรงนี้นั้น คุณจำเป็นที่ต้องนะครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลให้มากๆเหมือนกับในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก จะเข้ามาสัมพันธ์กับชะตาของคุณ แล้วมันก็จะต่อยอดไปซึ่งความสำเร็จได้แต่ก็เป็นสัปดาห์ที่เหน็ดเหนื่อยแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่คุณเองนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดสักนิด เหตุผลเพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยไปอยู่ในเรือนมรณะครับ นะครับดาวพุธไปอยู่ในเรือนมรณะพูดจาอะไรก่อนจะตกลงสัญญาอะไรกับใครขอให้ดูให้ถี่ถ้วนขอให้ดูให้รอบคอบนะครับ ในสัปดาห์หน้าวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์3วันนี้เป็น3วันที่คุณจะลุยในเรื่องของงานแบบเต็มๆเลย นะครับเต็มๆเลยส่วนดาวการเงินของคุณนั้นยังใช้จ่ายมากอยู่ ยังเก็บไม่ได้เลยในสัปดาห์หน้านี้และดูเหมือนกับรายจ่ายค่อนข้างจะจุกจิกพอสมควร รายจ่ายมันจะมานอกเหนือจากสิ่งที่คุณคิดไว้นั่นก็หมายความว่าบางอย่างที่จ่ายออกไปนั้นมันไม่ได้อยู่ในแพลนของคุณเลยนะครับชาวลัคนาราศีตุล วันจันทร์และวันอังคารนะครับเป็น2วันที่ ถือว่าชาวตุลจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ แต่ก็ดาวความรักก็ยังไม่ได้เดินดีนักหรอกนะครับก็ยังไงก็ตามจะมีใครมาใกล้ชิดมารู้จักมาชอบพอก็ขอให้ดูให้ดีคนที่มีแฟนอยู่แล้วอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันในช่วงสัปดาห์หน้าอาจจะเป็นด้วยงานหรือด้วยเหตุจำเป็นหรือจากการเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์การงานจะดีมากแต่เหนื่อยแล้วก็ต้องทุ่มเทมากๆเลยวันเสาร์ถึงจะแฮปปี้ขึ้นเบิกบานขึ้นสบายใจขึ้นวันอาทิตย์ระวังการขัดแย้งกับคนในบ้านขัดแย้งกับคนรอบตัวเหมือนกับเราอารมณ์ไม่ค่อยดีและพาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล